สวัสดีเพื่อนชาวเกนชินทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ M-zard Studios ก็ตอนนี้ยังอยู่กับรายการเล่าประสบการณ์นะครับผมซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Buff Elemental Mastery ที่เข้ามาใน patch หนึ่งจุดหก เนี่ยที่เขาบอกว่าดีกันจังเนี่ยเวลาผมใช้แล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงนะครับผมก็ขอเชิญรับฟังได้เลยนะครับ ก็ก่อนที่จะเริ่มเรื่องผมขอเล่าอะไรสักอย่างก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็ตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นการผสมธาตุเท่าไหร่เนาะเพราะว่าผมมีความมั่นใจว่าตัว Main ดี พี เอส ของตัวใน ไอ ดี ผมเนี่ยสามารถแบกทุกคอนเทนต์ในเกมได้นะครับผมไม่เป็นตัวละครอย่างดีรุกผู้เต๋าเสี่ยวหรือว่าการอยู่อย่างเงี้ยผมมีความมั่นใจแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ามันสามารถผ่านได้ทุกคอนเทนต์อยู่แล้ว โดยไม่จำเป็นที่ต้องไปทำการผสมธาตุให้มันวุ่นวายนะครับผมทำให้ patch เนี้ยเวลามาตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องการ buff การชงธาตุการทำ reaction ธาตุต่างๆเลยครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้เล่น จนกระทั่งเพื่อนผมเนี่ยมาคุยกันในดิสว่าโอ้โห buff แล้วทำให้ตัวละครธาตุลมเนี่ยมันเก่งขึ้นโคตรเยอะเลยเนาะ damage กระจายทีเนี่ยแบบแม่งแรงสะใจมากหรือว่า overload ทีก็ damage เป็นหมื่นเกือบสองหมื่นอะไรประมาณนี้แล้วนะครับผมทำให้ผมมีความเอะใจว่า เอ๊ะ มัน buff แรงขึ้นขนาดนั้นจริงๆ หรือเปล่าทำให้ตอนเวลาช่วงที่ผ่านเนี่ยผมก็ไปทำการศึกษานะครับ ผมเข้าสู่โหมดจริงจัง meta เลยนะครับ ผมไปศึกษาทั้งช่องนอกช่องไทยใน Reddit ต่างๆนะครับผมว่าไอตัว buff เนี่ยมันทำให้ตัวละคร support หรือว่าตัวละครที่เน้นการชงท่าเนี่ยเก่งขึ้นจริงหรือเปล่าเนาะและผลลัพธ์มันก็ออกมาว่าตัวละครที่เน้นการ support หรือว่าตัวละครที่มี Elemental Mastery สูงๆเนี่ยสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากๆเลยนะครับผมมันก็ทำให้ผมอยากลอง ก็เลยเอาตัวละครอย่าง Sucrose หรือว่าตัวละครอย่างฟิชเนี่ยไปลองเล่นสาย Elemental Mastery ดูนะครับและผลก็ออกมาเป็นที่พอใจมากๆเลยเพราะว่ามันสามารถช่วยทำ damage เสริมได้ค่อนข้างจะแรงมากๆเลยนะครับผม ทีนี้เรามาสรุปกันนะครับว่า patch หนึ่งจุดหก เนี่ยทาง mihoyo เขาได้ buff การทำคอมโบธาตุให้มันดียิ่งขึ้นยังไงนะครับ ก็อย่างแรกเลยมันทำให้ค่า Element Mastery เนี่ยมีค่ามากขึ้นนะครับ ผมทำพวก damage คอมโบแบบ damage ตายตัวเนี่ยได้แรงขึ้นนั่นเอง ไอ้ damage ตายตัวเนี่ยก็จะมีอย่างการทำ overload นะครับผมการทำช็อตไฟฟ้านำไฟฟ้าแล้วก็รวมถึงกระจายด้วยนะครับผมพวกนี้ก็จะแรงขึ้น อย่างเมื่อก่อนถ้าเกิดว่าเรามี Element Mastery อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย หน่วยการทำ damage พวกนี้มันก็จะแรงขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ตอนนี้เรามี Element Mastery อยู่ที่ ห้าร้อย หน่วยเราก็สามารถทำ damage พวกนี้แรงขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนที่สองก็คือเวลาตัวละครอัพเลเวลสูงๆเนี่ยมันก็จะทำพวก damage คอมโบธาตุแบบตายตัวได้แรงยิ่งขึ้นนะครับผมโดยจะเห็นผลชัดเจนตอนเลเวลเจ็ดสิบ แปดสิบ หรือว่า เก้าสิบ นะครับผมซึ่งทางช่องฝรั่งหรือว่าช่องคนคนไทยเนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าให้อัพตัวละครถึงเลเวลประมาณ เจ็ดสิบ ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์สูงสุดนั่นเอง เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดมั่วๆกันแล้วกัน เพราะงั้นผมขอขึ้นรูปปิ๊งขึ้นมาเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปตารางเปรียบเทียบนะครับว่าที่เลเวลเก้าสิบ ถ้าเกิดว่าเรามีค่า Element Mastery เท่าไหร่ มันจะทำ damage อะไรแรงขึ้นเท่าไหร่นะครับผม เรามาดูที่ค่า ห้าร้อย กันแล้วกันที่เลเวลเก้าสิบ นะครับผมจากการทำ Overload เนี่ยถ้าเกิดเป็น patch เก่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย หรือว่า หกพัน นะครับผมแต่ว่า patch นี้ถ้าเกิดว่าเรามี อี เอ็ม อยู่ที่ ห้าร้อย เลเวลเก้าสิบ เราสามารถทำ damage Overload ถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ เลยนะครับผมซึ่งมันแรงขึ้นมาประมาณเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย คือแค่เราดูจากไอ้ตรงกราฟเนี่ยเราก็สามารถสรุปเลยได้ว่าตัวละครธาตุสายฟ้า แล้วก็ตัวละครธาตุลมเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากการ buff ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะสูงมากๆ มากกว่าธาตุอื่นๆเลยนะครับผมแม่พูดซะเป็นช่องเหมือนกับช่องแนว meta เลยนะครับผมแต่ว่าช่วงต่อไปก็จะเป็นการเล่าประสบการณ์นะครับที่ผมจะเอาตัวละครธาตุลมกับธาตุสายฟ้าเนี่ยไปลองทำการทำคอมโบธาตุต่างๆ ดูนะครับว่าประสบการณ์ของผมเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงกันเนาะก็เริ่มจากตัวละครธาตุลมกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วครับว่าตัวละครอย่าง Venti เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมาตั้งแต่ตอนเกมเปิดแล้ว และตอนนี้ patch หนึ่งจุดหก เนี่ยตัวของการกระจายได้รับ buff ทำให้ตัวละคร Venti เนี่ยเข้าขั้นเถื่อนยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับผมตอนแรกก็เป็นเทพอยู่แล้ว ตอนหลังนี่กลายเป็นเทพยิ่งกว่าเทพอีกนะครับผมตอนนี้โดยเฉพาะคนเล่น Venti สายสี่ลมนะครับผมที่ damage กระจายเนี่ยมันอาจจะแรงกว่าตัวลมอีกนะครับผมแต่อันที่จริงอ่ะไม่ว่าจะเล่น Venti สายกระจายสี่ลมหรือว่าสองลมสองโนเบสมันก็แรงขึ้นหมดเลยนะครับผมแต่ถ้าว่าการใช้สี่ลมเนี่ยมันอาจจะเห็นผมได้ชัดเจนยิ่งกว่าตัวของสองลมสองโนเบสนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับผม Venti เนี่ยถ้าเกิดว่าเราปล่อย ulti แล้ว ulti เนี่ยสามารถเปลี่ยนธาตุได้มันจะทำ damage ประมาณ สาม ครั้งนะครับผมโดยจะมาจากตัวลมหลัก หนึ่ง ครั้ง ตัวของลมที่เปลี่ยนธาตุอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ตัวของกระจายนะครับผมไอ้ลมที่เปลี่ยนธาตุกับตัวกระจายนี่คือมันโคนละอันกันนะครับผมลมที่เปลี่ยนธาตุมันจะทำ damage ค่อนข้างเบาประมาณหลักร้อยหรือไม่ก็หลักพันต้นๆนะครับแต่ตัวของกระจายเนี่ยมันจะเป็นเลข damage ใหญ่เลย สองพัน ถึง สี่พัน ได้เลยนะครับผม เอาง่ายๆเลยคือคนที่เล่น Venti สายลมแรงเนี่ยมันก็ได้ผลดีไปกระจายก็แรงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่คนที่เล่นสาย Venti สี่ลมเป็นแนว support เนี่ยก็จะยิ่ง happy ใหญ่เลยเพราะว่าลมของการกระจายเนี่ยมันจะแรงขึ้นมามากๆเลยนะครับผมเป็น damage เสริมที่ดีมากๆเลย และยังมีอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมที่ได้รับผลจาก buff ครั้งนี้จนเรียกได้ว่าแทบจะจุติเป็นเทพอีกองค์หนึ่งเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวละครอย่าง Sucrose นั่นเอง มันดียังไงทำไมถึงมองว่า Sucrose ถึงได้จุติเป็นเทพองค์ใหม่เลย เพราะว่าตัวละครอย่าง Sucrose เนี่ยเป็นตัวละครสาย support ใช่ไหมเพราะงั้นเรื่องการทำ damage อะ Sucrose มันจะไม่ได้แรงอะไรมากนะครับผมแต่ว่าใน patch ครั้งนี้มันทำให้ค่าของ Element Mastery เนี่ยมันดียิ่งขึ้น และตัวละครอย่าง Sucrose เนี่ยที่เน้นไปทาง Element Mastery อยู่แล้ว พอเวลาเรากดใช้ skill เนี่ยการกระจายของตัวลมมันก็จะแรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับผม เผลอๆการกด skill เนี่ยไอตัวกระจายมันแรงกว่าตัว skill อีกประมาณเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ เป็นตัวละคร support ที่สามารถทำ damage ได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับผมคือแบบเรียกง่ายๆอย่างนี้เลย โดยปกติแล้ว Sucrose ก็เป็นตัวละครที่หลายๆคนนิยมเอามาใช้นะครับ เพราะว่ามีความสามารถเกือบๆเหมือน Venti เลยนะครับผมคือสามารถดูดมอนได้ สามารถลดต้านทานธาตุได้ แล้วก็สามารถทำ damage กระจายได้นะครับผมเป็นตัวละคร support ที่ดีมากๆเลยถ้าเกิดใครไม่มี Venti หรือใครมี Venti เขาก็ยังเล่น Sucrose อยู่นะครับยิ่ง buff ครั้งนี้มาความนิยมในการเล่น Sucrose เนี่ยเขาเรียกว่าพุ่งกระฉูดเลยนะครับผมคือแบบหยุดไม่อยู่เลย เทพ Venti นี่ถือว่าเทพยิ่งขึ้นแต่ Sucrose นี่คือการเป็นจุติเทพองค์ใหม่เลยอย่างที่ผมบอกไปไง อันที่จริงผมก็รู้นะว่าที่หมีเขาปรับ buff ธาตุ Element Mastery เนี่ยคือเพื่อรอตัวละครอย่างคาซึฮะเลยเนาะแต่ว่าตัวละครอย่าง Venti แล้วก็ Sucrose เนี่ยได้รับผลประโยชน์ไปเต็มๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีตัวละครอย่าง Sucrose เนี่ยก็ลองปั่นมาเล่นดูนะครับแล้วก็จะติดใจเนาะ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของตัวละครธาตุสายฟ้ากันบ้างนะครับผม ถึงจะจริงอยู่ที่ว่ามันจะ buff ทำให้พวก Overload หรือว่าช็อตไฟฟ้าทำไฟฟ้าแรงขึ้น แต่นี่ก็ไม่ใช่patch แก้หรือว่าการ buff ตัวละครธาตุสายฟ้านะครับผมอะไรที่มันยังเป็นสายฟ้า มันก็ยังเป็นสายฟ้าอยู่มันยังค่ำนะครับ เช่น พวกการสั่นพ้องธาตุสายฟ้ามันก็ยังแย่เหมือนเดิมนะครับผมมันไม่ได้ทำให้มันอะไรดีขึ้นมาเลย และมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่ามันไม่คุ้มค่านะครับที่จะเอาตัวละครธาตุสายฟ้าต่างๆเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นพวกสายชำนาญธาตุนะครับผมอย่างผมมีเคอร์ชิงอย่างเงี้ยผมเล่นเป็น Attack Percent Crit Damage Crit Rate อะไรพวกเนี้ยผมก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมาเล่น Elemental Mastery นะครับเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนแล้วไอ้พวก damage ที่เราได้จากการฟันชาร์จฟันกายภาพ หรือว่าใช้ skill E เนี่ยมันจะตกต่ำลงมากๆนะครับแลกกับ damage ที่เพิ่มขึ้นมาแค่ประมาณ ห้าพันเงี้ยมันก็ดูไม่ค่อยคุ้มแล้วเท่าไหร่นะครับผมอย่างตอนแรกผมชาร์จสายฟ้า skill ได้ประมาณ สองหมื่น พอผมเปลี่ยนเป็นเซต Elemental ปุ๊บผมก็เสียไอ้สองหมื่นเนี่ยกลายเป็นประมาณ หมื่น เองนะครับผมแล้วก็ได้ damage เพิ่มขึ้นมาอีกแค่ ห้าพัน ก็กลายเป็นว่าผมทำ damage ได้แค่ประมาณ ประมาณพันหมื่นห้าเองนะครับผมซึ่งมันจะต่ำกว่าพวกที่ผมทำตอนแรกเนาะและปัญหาหลักๆเลยคือตัวละครธาตุสายฟ้ามันก็จะเป็นอย่างนี้กันหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างเลเซอร์ที่ยิ่งกด ulti เนี่ยมันเปลี่ยนตัวละครไม่ได้อยู่แล้วเพราะงั้นการทำคอมโบธาตุยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมตัวละครอย่างเคอร์ชิงนี่ก็พูดไปแล้วนะครับผมตัวละครอย่างเป้ยโตนี่อาจจะทำได้นะแต่ทว่า cooldown skill ของตัวนางมันก็ค่อนข้างนานนะครับเวลาที่แบบเราจะทำเคาน์เตอร์ทีเราต้องมานั่งใส่ธาตุไฟก่อนแล้วค่อยมาเคาน์เตอร์เงี้ยมันก็ดูวุ่นวายเกินไปนะครับผม คือตอนนี้ตัวละครที่เอามาเล่นเป็นพวก Element Mastery ที่รุ่งๆหน่อยอาจจะมีแค่ Fischl ไม่ก็ Lisa นะครับ แต่ Fischl เนี่ยผมก็เชียร์ว่าเล่นส่วนของ Attack แล้วก็พวก Crit Damage Crit Rate ยังจะดีกว่าเลยนะครับผม แล้วก็จุดอ่อนต่างๆที่มันยังมีอยู่มันก็ยังคงอยู่นะครับ อย่าง Overload เงี้ยเวลาเราทำปุ๊บ monster นี่คือกระเด็นไปคนละทางเลยนะครับผมบางที อยู่ สอง ตัวแม่งก็กระเด็นไปซ้ายขวาเลยนะครับผมนี่แหละคือข้อเสียของ Overload ที่เราอาจจะต้องมานั่งไล่หวด monster ที่กระเด็นออกไปอีกตอนหนึ่งนะครับซึ่งมันจะเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆเลย แล้วก็อีกจุดอ่อนหนึ่งก็คือความต่อเนื่องนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็น Venti หรือว่าเป็น Sucrose นะต่อเอาผมขอพูดถึงจีนแล้วก็ตัวหลักธาตุลมด้วยครับคือมันยังสามารถทำ damage อย่างกระจายเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องมากๆหลังจากเรากด ulti นะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากแต่ว่าธาตุสายฟ้าเนี่ยความต่อเนื่องของการผสมธาตุมันค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีที่ไม่ต่อเนื่องหรือว่าจะมาจากตัว cooldown ของการคอมโบธาตุก็แล้วแต่นะครับผมอย่างเช่น Overload เนี่ยเวลาเราทำครั้งหนึ่งเราต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะครับก่อนที่เราจะทำ Overload ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดผมใช้ ulti ของเคอร์ชิงนะครับที่เป็นการฟันรอบตัวเนี่ยถ้าเกิดว่า monster มันติดไฟกันหมดเลยผมก็สามารถทำ Overload ได้นะแต่มันจะทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่ามันจะติด cooldown ไม่สามารถทำ damage Overload ได้ต่อเนื่องนะครับผมอันนี้ซึ่งเป็นข้อเสียที่ทำให้การทำคอมโบธาตุสายฟ้ายังไม่ดีพอนะครับแต่พวกคอมโบอย่างชาร์จไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเล่นเป็นลิซ่านี่ก็จะรู้สึกว่ามันแปลกๆเลยนะเพราะว่าลิซ่าเนี่ยมันโจมตีหมู่ได้แล้วเราสามารถใส่ธาตุน้ำได้แล้วพอมันช็อตกันไปกันมาเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ดูแบบสนุกแปลกๆดูซาดิสดีนะครับผมชอบมากเลยเวลาเอาลิซ่าเนี่ยไปทำคอมโบชาร์จไฟฟ้าเนี่ย ก็จากที่ฟังมานะครับผมไอการ buff ชำนาญธาตุในครั้งนี้ตัวละครธาตุลมอย่าง Venti หรือว่า Sucrose เนี่ยได้รับผลประโยชน์อย่างสุดๆไปเลยนะครับแต่ถ้าว่าในส่วนของตัวละครธาตุสายฟ้าต่างๆเนี่ยมันก็ยังคงเป็นธาตุสายฟ้านะครับที่มันอาจจะดีขึ้นมาแต่มันก็ยังติดข้อเสียจากไอ้พวกเรื่องเก่าๆยังครบถ้วนอยู่เลยนะครับอย่าง Overload ที่ Overload ทีก็มอนกระเด็นไปคนละทางเลยหรือว่านำไฟฟ้ามันก็ยังเป็นสายกายภาพอยู่นะครับถ้าเกิดว่าจะเล่นมาผสมธาตุเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็ต้องรอดูในอนาคตต่อไปครับว่าไอตัวละครธาตุสายฟ้าในอนาคตเนี่ยจะมีตัวละครที่เน้นชำนาญธาตุแบบจ๋าๆเหมือนกับ Sucrose เลยหรือเปล่าถ้ามีผมคิดว่ามันอาจจะเก่งเวอร์ไปเลยนะครับอย่างกับมีพวก skill เสริมทำให้ทำ Overload แรงขึ้นอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นอะไรที่ดูดีมากๆเลยนะครับผมแต่ถึงยังไงมันก็ยังเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าตัวของหมีเนี่ยเขาก็พยายามลบจุดอ่อนต่างๆของการทำคอมโบธาตุนะครับผมถึงตอนนี้ธาตุสายฟ้ามันอาจจะทำ damage ได้แรงขึ้นแต่ว่าจุดอ่อนข้อเสียมันก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมเนาะก็ต้องรอดูว่าใน patch ที่เทพเจ้าสายฟ้าออกมาเนี่ยตัวสายฟ้าจะได้ผงาดกลับมาหรือเปล่านะครับผมแต่ตอนนี้ถ้าใครกำลังติดใจการกระจายของธาตุลมเนี่ยรับรองว่าปั่น Sucrose นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอันนี้คือแบบแนะนำจริงๆเลยถึงไม่ชอบ Sucrose ผมก็จะบังคับให้เล่น Sucrose เอ้ยอันนี้ล้อเล่นนะคือลองเล่น Sucrose ดูนะครับว่าแล้วจะติดใจเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างคิดว่าไอ้ buff ชำนาญธาตุครั้งนี้มันดีจริงหรือเปล่าหรือว่า ของเก่ามันก็ดีอยู่แล้วจะไป buff ทำไมก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับผมผมถูกใจการ buff ครั้งนี้มากเพราะว่าตัวละครอย่าง Sucrose หรือว่า Venti ที่ผมชอบใช้อยู่แล้วเนี่ยมันโหดขึ้นมันเก่งขึ้น แล้วก็มันก็สามารถ support ได้เหมือนเดิมด้วยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆกลายเป็นว่า support ที่มี damage เลยนั่นเองนะครับผมเอาละถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ